คือสำหรับใครที่แบบอยากได้เออ วงล้อฟรีนะผมลุ้นรับวงล้อฟรีนะผมเพียงง่ายๆทุกคนเข้าไปติดตามช่องล้อโยโกนั้นโก้จริงๆนะผมก็เข้าไปเม้นเออในคลิปนะผมคลิปไหนก็ได้นะผมก็อยากได้เพราะอะไรนะผมหนึ่งเหตุผลนะผมอยากได้เพราะอะไรนะผมเออ ก็อยู่กับผมนะผม TEENZING คนหล่อคนเดิมนะผมก็ คือวันนี้ทางขอบล้อโยโกก็ได้ส่งล้อมาให้เราใช้ทุกคนเพื่อแบบจะไม่ทดสอบว่าเออล้อเขาแข็งจริงไหมทุกคนเออล้อเขาทนทานจริงไหมทุกคนคืออันนี้เป็นขอบล้อเออหนึ่งจุดสองคนตากล้องไหมได้ไหมเออนี่นะ ก็ขอบคุณทางล้อโยโกมากผมขอบคุณพี่ผู้หญิงคนสวยน่ารักนะผมก็ที่ส่งมาให้เราใช้ผมก็ขอบคุณที่ทักมาผมครับเราก็จะทำการนำมาใส่คันนี้ทุกคนคือแบบ เออล้อเก่าเรามันดุ้งนะทุกคนเออล้อเก่าเรามันดุ้งนะทุกคน เออเออเออนี่นั่นแหละล้อเก่าเรามันดุ้งเนาะเป็นล้ออะไรไม่รู้นะผมก็ คือ มันก็พอใช้แต่ล้อนี้ทุกคนก็มันใช้ได้ทุกคนเออแต่คือคือแบบเราจะเปลี่ยนล้อโยโกไงเออพอดีไม่มีตังค์ซื้อแต่เขาให้มาฟรีไงเออก็ เราจะเปลี่ยนใส่คันนี้นะทุกคนเป็น หนึ่งจุดสอง ล้อนี้เป็น หนึ่งจุดสี่นะทุกคนเราจะให้ฟุกไปใส่นะผมก็มันใช้ได้แหละล้อนี้แต่
ทดสอบความแข็งแรงนะครับ
ได้ครับทดสอบความแข็งแรง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 เขาไม่ส่งให้อีกนะนี่
ลองดูฮะ ลองลองดูฮะลองดูฮะ ก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะผม
ครับเอาไว้คลิปหน้านะผม เฮ้ยขวัญ
แล้วก็ไปหาเอาด้วย
คือสำหรับใครที่แบบอยากได้เออ วงล้อฟรีนะผมลุ้นรับวงล้อฟรีนะผมเพียงง่ายๆทุกคนเข้าไปติดตามช่องล้อโยโกนั้นโก้จริงๆนะผมแล้วก็เข้าไปติดตามนะผมแล้วก็ไปเม้น
ซูเปอร์ซิ่ง
นะ ใช่ ไปปั่นเลย ก็เข้าไปติดตามนะผมวงเอออะไรว่าช่องอะไรนะล้อโยโก
ล้อโยโกมันโก้จริงๆนะครับผม
เออโก้จริงๆนะผมใช่ครับมันโก้จริงๆนั่นแหละผมก็เข้าไปเม้นเออในคลิปนะผมคลิปไหนก็ได้นะผมก็ไปเม้นแบบ เอออยากได้เพราะอะไรนะผมหนึ่งเหตุผลนะผมอยากได้เพราะอะไรนะผมเออ แล้วเราจะมาทดสอบนะผมว่ามันทนจริงไหมผม
โอ้
ครับ ไอ้เหี้ยไม่มีรอยเลยไม่มีอะไรแทก
แกะแกะแกะ แกะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาแกะครับไหม
ก็ไอเฮียนี่เฮียนะครับผม
ไม่มีรอยเลยทุกคน
ไม่ใช่ล้อนี้ฮะล้อนี้ล้อล้อวงนี้
ก็ขอบคุณมากครับผมที่ส่งมาให้เราใช้ทุกคนก็เราก็พิเรนเนาะเออโยนทิ้งแม่งเลย
ใช่ฮะ ลำยองลองไหมลำยอง
ฟาดหัวลำยองเนาะ
มึงไม่ใช่เจ้าของกู
จบไปแล้วกับล้อโยโกทุกคน เยี่ยอะไรกูใช่ไหมก็
ก็
อันนี้ไม่ได้คือเราจะปล่อยเฮ้ยเราจะมาโลกของนะผมอะไรเรายี่ห้าแล้วทุกคนก็ส่วนใครที่แบบอยากได้แล้วผมงบน้อยๆผมนี้ครับผมอันนี้คือไม่ได้ใช้นะผม เราจะเป็นจานไฟมัดไฟฝาครอบนะผมของร้อยห้า เอส นะผมเออนี้ มีน็อตมีอะไรให้ด้วยนะผมก็ ใครสนใจก็ไปไว้ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งคนนี้ครับผมครบสุดเลยนะผมเซตเซตนี้นะผม
ครบสุดเลยป่ะ
ครบสุดเลยครับผมเป็นร้อยไหนครับ ว้าวสูงมาก หกร้อยกูพูดไปกี่บาทบ้างเมื่อกี้วะ
หกร้อยห้าสิบ
เออหกร้อยห้าสิบลองส่งผมเดี๋ยวก็ต่อราคานะผมก็มาถูกเลยครับผมเอาไปต่อยอดได้ครับผมเราจะเป็นพ่อค้านะคงงั้นนะตอนนี้เป็นชุดคัดนะผมร้อยยี่สิบห้านะผม ชุดคัดเดิมนะผมอันนี้ก็แผ่นเยอะๆนะผมแผ่นเยอะๆครับผมแผ่นไม่หมดเลยก็อันนี้ขายเท่าไหร่วะ
ห้าสิบบาท
ฮะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท โอ้ อยากกูเก็บไว้ใช้เองไม่ดีกว่าเหรอ ก็กี่บาทวะ
ร้อยหนึ่ง
เอาเนี่ย เอา
พันหนึ่งรวมส่งครับ
กูก็ไม่รู้ราคาด้วยเฮียว่าเขาขายกันเขาเล่นกันที่เท่าไหร่เนาะ
เอาไว้ทักแชทแล้วกันครับทักแชทมา
เออเอาไว้นี่ทักแชทมาผมก็ขายหลักร้อยนี่แหละไม่ขายแพงหรอกทุกคนประมาณสี่ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งในวันนี้ครับทุกคนราคานี่แหละได้เฮียกันทุกคนก็อันนี้ก็เป็นแข้งนะผมก็ไม่ได้ขายผมก็เก็บไว้ทำห้าเจ็ดนะผม คือเรามีสองเครื่องตอนนี้เครื่องนี้ นี่เราก็ได้ระเบิดมาทุกคน ระเบิดแข้งนะไม่ใช่ระเบิดอันนั้นแต่อันนั้นก็ระอันนั้นก็ระเบิดแล้วระเบิดปอกแตกแล้วทุกคนเออ
ระเบิดตูด ระเบิดตูด
เออ ระเบิดตูด บาบาบาเรือ
<laughs>
ก็แข้งนี้เราก็จะทำเป็น หกหกชักห้าทุกคนหกหกชักห้าสองวาล์วอันนี้อันนี้โปรเจกต์เอ่อหลังทับเบิกห้าเจ็ด ชักห้ามั้ง
ห้าเจ็ดชักห้าสี่วาล์วนะครับผม
เออเอ้ยอาจจะชักเติมเนี่ยเพราะว่าจะขายข้อชักห้าทิ้งคือตอนนี้เรามีข้อชักห้าทุกคนเป็นก้านไวร้อยทุกคนเออก็ ใครสนใจก็ทักมาได้ผมแขนขาดทุกคนแขนฝั่งข้อเหวี่ยงขาดนะผมไป
ในแขนขาดกูยังเห็นสองข้างเลย
แขนข้อเหวี่ยงครับ <laughs> ก็ ถ้าใครแบบเอออยากให้ผมทำมาให้เลยผมต่อข้อต่อแขนไปให้ก็ เอาไปได้นะผมก็คือผมว่าจะขายประมาณสักเท่าไหร่ดีวะ พันหนึ่งไหมรูปแขนขาดขายพันหนึ่งเลยวะ ก็ประมาณสัก
ถ้ารวมต่อก็พันหนึ่งครับ
อุ้ย ต่อแพงนะเฮ้ย
พันพันรวมต่อก็หมื่นหนึ่งครับผม
ต่อก็ประมาณ เจ็ดเอ้ยเจ็ดร้อยแปดร้อยอ่ะเออก็ เอางี้เดี๋ยวผมขายประมาณสัก แปดร้อยเออเอาไปต่อเอาก็ได้ครับทุกคนครับแล้วแต่ราคาที่ไหนต่อครับผมแต่ที่บ้านผมก็เจ็ดแปดร้อยทุกคนก็ขายประมาณสักแปดร้อยห้าสิบรวมส่งทุกคนข้อชักห้าผมเป็นโคตรแน่นอ่ะแทบไม่มีเสียงอ่ะคือแบบใช้ได้แป๊บเดียวอ่ะแต่มันขาดเพราะว่าเนื่องจากที่แบบเจ้าของเก่าเขาใช้เวทหนักทุกคนในว่าเวทเวทยังไงวะ เออเวทเก่ากูหายไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่นะคนเขาใช้เป็นนี่ คือเขาทำคัดมือแล้วเขาใช้เป็นเวทหนักเนี่ยแบบนี้นะผม คือมันหนักนะผมมันหนักแล้วก็ทำให้แขนข้อเหวี่ยงมันขาดนะทุกคนเออ สำหรับใครที่จะเอาไปทำคัดมือนะผมเอาไป ก็ไปใส่เวทเบาๆนะทุกคนนะผมแต่ถ้าไปทำคัดตีนมันมันเสี่ยงขาดทุกคนเพราะว่าเป็นข้อต่อเนาะเออเอาไปใส่คัดมือเอาผมห้าเก้าชักห้าพอดีเลยนะผมการไหลลอยครับก็ มาคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากคนก็มาโยนขอบล้อโยโกทิ้งให้ดูเฉยๆครับ ก็ส่งเคมครับ
นะฮะ
<laughs> หยอกหยอกเขาเขาทนจริงนะคนเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ทนจริงแหละเออ ก็ฮะ
ปกคลิป
ปกคลิป เดี๋ยวนะเอารอยอยู่ผมมาโชว์ เดี๋ยวนะเอาอย่างนี้คลิปนี้ ทุกมันมายืนแถวนี้ก็ได้ให้ผมไป เร็วๆนี้ผมจะติดเครื่องแล้วนะผมก็คือ ได้ทำการสั่งข้อเหวี่ยงแล้วจากพี่ปื้มเลสซิ่งนะผมก็ เราก็ได้ซื้อข้อเหวี่ยงต่อแกแหละเป็นเครื่องแก๊สผมเป็นเครื่องอะไรวะหกเจ็ด หกเจ็ดชักห้าสองวาทุกคนคือฝาเครื่องสูบลูกสูบอะไรของแกหมดนะผมพวกข้อมุงข้อเหวี่ยงของแกหมดเลยนะทุกคนก็ซื้อมาในราคาสองหมื่นนะผมโคตรคุ้มอ่ะทุกคนเขาทำหมดสี่หมื่นแต่กูซื้อมาสองหมื่นอ่ะเออเฮียโคตรคุ้มอ่ะ ก็ขอบคุณพี่ปื้ม เลสซิ่งมากผมโอเคทุกคนลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง TEENZING ไปเลยบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์แชร์ให้ช่องพี่อันด้วยไปละ
ไป
ไอ้